สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่าน
สวัสดีครับ
นะคะ
ผอ.จิรพันธ์พุทธรัตน์นะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ยดาเกริ่นนำไปน่าสนใจมากว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าณกรุงเทพมหานครมีที่เรียนฟรีด้วย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นสถาบันที่
ครับ
สถานที่โอโถงอลังการมากด้วย
ครับ
อยู่มานานแล้วด้วยนะครับยังไง
ค่ะ
ครับ
ครับที่มาที่ไปของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตครับ
ค่ะ
ครับวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเนี่ยเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช
โอ
ค่ะ
้ครับ
2498ใน ถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลา 52 ปีแล้ว
อืม
52 ปีนะฮะ
ครับครับ
ครับก็
การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเนี่ยเราจัดทั้งระดับปวส
อือฮึ
ปวช และก็หลักสูตรระยะสั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะทั้งหลักสูตรปกติ
อืม ครับ
หลักสูตรที่เทียบโอนประสบการณ์และก็หลักสูตร
ค่ะ
อืม
ทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการด้วย
อืม
ครับแล้วที่เขาบอกครับ
ในส่วนของหลักสูตรที่ เรียนฟรีเนี่ยคือหลักสูตรปวช
อืม
หลักสูตรปวช
นะฮะหลักสูตรป
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
วช ครับ
อ่าฮะ
ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเห็นว่าควรสนับสนุน
ครับ อ่าฮะ
ให้จัดการศึกษาเนี่ย
อืม
12 ปีนะ
ค่ะ
อืม
ให้แก่เด็กและเยาวชนนะฮะ
อ่า
เพื่อให้เรียนฟรีใน 12 ปีเนี่ยคราวนี้ของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเราเนี่ยก็มีอยู่ในกลุ่มของเรียนฟรี
ครับ
12 ปีนี้ด้วยคือกลุ่มปวชนะฮะ
ค่ะ
อ๋อปวชนะฮะ
ครับครับครับ
คัดเลือกยังไงฮะ
คือในกลุ่มปวชเนี่ยเราคัดเลือกตามให้เด็กมาสมัครตามความถนัดนะฮะแล้วก็ความสนใจของเขา
อืม ครับ
เรามีด้วยกัน5สาขาวิชา
สาขา
ครับ
ที่เปิดสอน
ที่ว่าคืออะไร
นะฮะ
ครับ
บ้างคะ
ก็มี หนึ่งคือช่างก่อสร้าง
ช่างก่อสร้าง
ก่อสร้าง
นะครับ
ค่ะ
2ช่างโยธา
อ่า
ค่ะ
3ช่างสำรวจ
ค่ะ
ครับ
4ช่างสถาปัตย์
ค่ะ
อืม
แล้วก็5ช่างเครื่องเรือนและเคหภัณฑ์
โอ้โหแต่ละ
อืม
นะครับ
แผนกก็น่าสนใจทั้งนั้น
คือของเทคนิคดุสิตเราเนี่ยเราถนัดทางด้าน เรื่องการก่อสร้าง
ค่ะ
นะฮะ
เน้นเรื่องก่อสร้าง
ครับครับเรามีวิสัยทัศน์ที่ว่าเราอยากจะให้วิทยาลัยเทคนิคดุสิตเราเนี่ยเป็นสถาบันแห่งความเป็นเลิศด้านการก่อสร้างเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้น
อืม
ทุกคน ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาศึกษาต่อได้
ค่ะ
อืม
ฟรี
ค่ะ
ครับ
นะฮะทางวิทยาลัยเราเนี่ยเราก็จะสนับสนุนเรื่องการจัดการเรียนการสอน
อืม
รวมทั้งเรื่องการพัฒนาความประพฤติของนักศึกษานะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ย เรา ให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยเรียนโดยใช้วิธีกระตุ้นให้เรียนชนะตนเอง
อืม
อืมครับ
นะฮะชนะตนเองหมายความว่าถ้าตนเองเนี่ยเรียน ได้เกรด2ก็ขอให้เป็น
อ่า
2.1
อืม
อืม
2.2 นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คนที่เรียนได้เกรด3ก็ขอให้ดีขึ้น
อืม
ค่ะ
เป็น
อืม
3.1 3.2 ไปขอให้ทุก
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนเนี่ยเรียนโดยชนะตนเอง
อืม
ตั้งใจเรียน รวมทั้งนอกจากการเรียนแล้วเนี่ยเราก็มุ่งเรื่องความประพฤติของนักศึกษา
ค่ะ
อืม
เรามีการพัฒนาความประพฤตินักศึกษาเนี่ยมาตามลำดับ
ครับ
นะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมองเห็นอนาคตตัวเองว่าสถานประกอบการหรืออาชีพ
อืม อืม
อิสระของเราเนี่ยเปิดต้อนรับเราเสมอ
อืม
ถ้าเรา มีผลการเรียนดีมีความประพฤติดีแล้วเราก็สามารถที่จะดูแลตนเองได้นะฮะ
อืมอืม
เจตนาคือว่าอย่างนักศึกษาทุกคนเนี่ย รับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆนะคะที่เป็นเยาวชนที่บางทีจบอันนี้ต้องจบชั้นม.3
อืม
ครับครับต้องจบชั้นม .3
นะคะบางทีเนี่ย ทุนอาจจะน้อยแต่ที่นี่เปิดกว้างให้กับคุณ
ครับ ครับ
ขอให้คุณมีใจรักในเรื่องของอาชีพเท่านั้น
ครับ
คือสนใจก็คือเข้ามาสมัคร
ใช่ไหมคะ เข้ามาสมัครได้เลย
ก็รับเลย
ก็รับเลยทีนี้วิธี
ค่ะ
นะครับ
รับเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมาดูนะฮะดูเรื่อง
ดูยังไง
หนึ่งคุณมีความสนใจจริงไหม
อ๋
อ่า
นะฮะ
อ
ก่อนที่จะรับสมัครก่อนจะเลือกสาขาวิชาที่ตนเองถนัดเนี่ย ทางวิทยาลัยเราก็จะจัดพาเด็กเนี่ยนะฮะ
อืม
ทัวร์ ดูการจัดการเรียนการสอนใน
มีเวิร์กช็อปก่อน
ใช่
ค่ะ
ทุกแผนกก่อนว่าเอ๊ะคุณเข้า
ค่ะ
อืม
มาในแผนกนี้แล้วเนี่ยคุณชอบไหมการจัดการเรียนการสอนแบบเนี้ย
อืม อืม
คุณถนัดไหมคุณกลัวไหมที่จะอยู่กลางแดดกลัวไหมที่จะเจอฝุ่นอะไรอย่างเนี้ย
อืม อืม บางทีมา
อ๋
นะฮะ
จินตนาการกับของจริงมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
อ
ครับ
นะครับคือเข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะเห็นนะครับเรื่องของนิทรรศการ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนที่ชมอยู่ได้รับรู้ว่ามีที่ดีๆที่อยู่มานานตั้ง50
ค่ะ
ครับ
กว่าปี
ค่ะ
52ปี
ศิษย์เก่าหลายๆคนนะครับเป็นไงครับได้
ครับ ประสบความสำเร็จ
ได้ดิบได้ดีกันเยอะ
ประสบความสำเร็จ
ได้ดิบได้ดีทั่วไปหมดนะฮะ
แยะไปหมดเลย ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งคือว่า
ครับ
ศิษย์เก่านะฮะท่านเห็นว่าวิทยาลัยมีความมุ่งมั่นจริงจังในการพัฒนานักเรียนนักศึกษาเยาวชนออกไปเป็นแกนนำสังคมด้านการก่อสร้าง
อืม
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 ศิษย์เก่าท่านก็ให้การสนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวันสถานที่ฝึกงานหรือแม้แต่เมื่อจบการศึกษาแล้วเนี่ยทางศิษย์เก่าเราที่เป็น
อืม ครับ
เจ้าของสถานประกอบการเนี่ยก็ยินดีจะรับน้องๆที่จบจากวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเนี่ยออกไปทำงาน
ก็ถือว่านี่คือโดยสังเขปนะครับคุณยดาได้คุยกับทางท่านผอ.จิรพันธ์
ครับ
ค่ะ
นะครับได้รับรู้ว่าเทคนิคดุสิตเนี่ยนะครับอยู่มานานยังไงแล้วก็ใครสนใจก็มาสมัครเรียนกันได้ส่งเสริมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของดีๆมีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณผู้ชมด้วย
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆที่ยดาได้รู้จักณที่แห่งนี้ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเก่งจริงเราอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องมาพบกับคนเก่งที่เป็นผู้อำนวยการของที่นี่ถ้างั้นช่วงนี้อยากให้ท่านผอ.นะคะฝาก
ครับ นะ
ครับ
ถึงเยาวชนที่ต้องการหรือว่าผู้ปกครองที่สนใจในเรื่องของการส่งบุตรหลานเข้าเรียนที่นี่ด้วยค่ะ
ครับ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะฮะของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเราเนี่ยนะครับ เรามีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมเด็กเราเนี่ยให้มีอาชีพให้เด็กได้ฝึกประสบการณ์จริงในสถานประกอบการสถานประกอบการ หลายหลายแห่งนะฮะเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยยินดีที่จะรับเด็กของเราเข้าไปฝึกทักษะ แล้วก็ บางแห่งเนี่ยจัดเบี้ยเลี้ยงนะฮะจัดที่พักสนับสนุนด้วยตราบใดที่โลกเราจะต้อง มีปัจจัย4คือที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพของการเป็นนักก่อสร้าง ก็ต้องไม่มีการสูญมาจากประเทศไม่มีการสูญมาจากโลกไทยโลกเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนผู้ปกครองให้ลองคิดใหม่แล้วก็ลองเชื่อเถอะครับว่าวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเราเนี่ยเราทำได้และเราสามารถสร้างคนที่เก่งจริงออกไปยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผยและสมภาคภูมิครับ
ค่ะ
โอ้โหนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องฝากผู้ปกครองแล้วก็น้องๆไว้ด้วยนะจบม.3
ครับ
ก็นึกถึงเทคนิคดุสิตนะ
เป็นวิชาชีพ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้นะครับเราได้รับความกระจ่างจากท่านผอ.จิรพันธ์เป็นที่เรียบร้อยตอน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านผอ.จิร
ครับ
ค่ะ
พันธ์เป็นมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยสนามแบดมินตันตีโต้เพื่อคุณคนรักสุขภาพ